สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Arknights นะครับในคลิปนี้จะพาไปดูโมดูล Y นะของ Irene นะครับเอ่อมีคนขอเข้ามาผมไม่ได้ลืมนะครับ แต่ผมเพิ่งจะ พร้อมที่จะทำแล้วก็ ส่วน Harmony เนี่ยอาจจะต้องรออีกสักระยะ เพราะว่าค่าความสัมพันธ์ค่า trust เนี่ย ยัง ยังไม่ถึงครึ่งเลยมันขึ้นช้ามากเลยนะครับ อ่ะมาดูกันนะโมดูล Y ของ ตัว Irene นะครับ จะเพิ่มความสามารถนะครับ stat ในส่วนของพลังโจมตีพลังป้องกันเพิ่มขึ้น แล้วก็ skill ติดตัวจะมีส่วนของไม่สนป้องกัน เจ็ดสิบ หน่วยเนี่ยเพิ่มขึ้นมานะครับจากเดิมที่มันไม่มีนะ แค่นี้ที่จริงก็น่าทำแล้วสำหรับใครที่เล่นไอรีนเป็นหลักนะครับ มาดูกันที่การอัปเกรด การอัปเกรดเนี่ยจะเพิ่มแค่ ในส่วนของ skill ไอ talent นะนะเพิ่มแค่พลังโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับที่เลเวลสองจะเพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ที่เลเวลสามขึ้นเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ มันก็ทำให้แรงขึ้นแหละ อันนี้ก็อยู่ที่ว่าคุณอยากได้แรงขนาดไหนนะ แต่ส่วนตัวผมก็คงไม่ได้อัพนะครับผมไม่ได้เล่นไอรีนเป็นหลักนะ ถ้าใครเล่นเป็นตัวหลักจริงๆก็น่าสนใจนะเพราะว่าพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้นอีกนะครับ แต่เปอร์เซ็นต์มันอาจจะดูไม่เยอะนะอาจจะไม่ได้เพิ่มเยอะสักเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ลองชั่งใจกันดูแล้วกันนะ เดี๋ยวไปดูกันที่การปลดล็อกครับ การปลดล็อกในส่วนของ mission แรกนะครับ ให้ไอรีนเนี่ยใช้ skill จัดการศัตรูให้ครบ ห้าสิบ ตัว ซึ่งอันนี้ก็ เอาไปวนๆลงด่านที่ไม่ต้องเสีย energy ก็ได้นะที่ไม่เสียค่าสมอง แต่อาจจะใช้เวลานานหน่อยนะส่วนตัวผมใช้ skill หนึ่งนะครับ จะได้ กดเปิดทิ้งไว้ได้นะฮะ แต่ก็วนหลายรอบอยู่ประมาณ ห้าหก รอบเลยละมั้ง แต่ผมใช้ โอ เอฟ หก นะครับด่าน โอ เอฟ หก ด่านประจำของผมแหละ ต่อมา mission ที่สองนะครับ ให้ลงด่าน SV-4 ซึ่งเป็นด่านกิจกรรมเอ่อเป็น เป็นด่านพิเศษของกิจกรรมที่ผ่านไปแล้วแต่สามารถลงได้นะ ทำให้ได้สามดาวนะครับ มีเงื่อนไขเดียวคือไอรีนต้องจัดการศัตรูได้ สิบห้า ตัวด้วยตัวเองนะครับ อ่ะก็ เดี๋ยวไปดูกันว่าผมลงยังไงนะ อ่ะโอเคเผื่อใครไม่ทราบนะครับ ก็คือด่านด่านนี้มันจะอยู่ ในหัวข้อ Intermezzi แล้วก็เป็น ด่าน Undertile นะครับ อันนี้เลย SV-4 นะขออนุญาตเป็น practice เหมือนเดิม ตัวละครที่ผมใช้จะมีเท่านี้เลยนะครับ แต่แล้วก็แนะนำด้วยว่าน่าจะหยิบมาเท่านี้ก็พอแล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเอาตัวมาเยอะจะไปฆ่าเออเออไปแย่งฆ่าไอรีนนะครับ skill ที่ใช้เป็น skill หนึ่งนะ ถ้าเท่านี้แล้วไม่ผ่านผมแนะนำว่าอาจจะต้องดูกรณีไปอาจจะต้องมีตัวฮิวเข้ามาช่วยเพิ่ม
リラックスしてていいからね。
หรือตัว Defender เข้ามาช่วยเพิ่ม อาจจะยืนข้างหลังไอรีนอะไรเงี้ยนะ
狙いを定めました。
ก็ลงไอรีนตำแหน่งนี้นะครับผ่านล่าง ต่อมาผมลงตัวฮิวนะ ตัวฮิวสำคัญคือเป็นตัวฮิวที่แก้สถานะไอ
みんな戦いに集中して。治療は私がやりま、我が刃が海を切り裂く。
Elemental Damage ได้นะครับ อ่ะผมยังไม่ลงครูซนะทิ้งไว้ก่อน ให้ไอรีนจัดการศัตรูที่เดินเข้ามานะไปก่อน จะมีตัวที่เป็นโดรนบิน พอโดรนบินมันเริ่มเกิดเนี่ย ผมจะลงครูซอีกทีหนึ่ง
我が心が判決を下す。
อ่ะเนี่ยจะเห็นว่ามันเริ่มมาแล้ว ให้มันเริ่มบินเข้ามาก่อนก็ได้ สักระยะหนึ่งนะ
ううん、聞いてるよ。
เอาครูซจัดการตัวบินซะนะครับ
どんな苦境でも
จะได้จบไปอีกปัญหาหนึ่ง
みんなと一緒に立ち向かうから。
แล้วให้ไอรีนโฟกัสที่ ศัตรูเดินพื้นอย่างเดียวนะครับ ทีนี้ setup ผมเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวผมเร่งภาพให้นะครับเหมือนเดิม เป็นอันจบนะครับ
やっと終わった。
สำหรับด่านนี้ ขอบคุณทุกที่ติดตามสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า
みんな頑張りましたよ。
คลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีทุกคนครับ